สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นภาคต่อของจิ๋วกุเดทามะเซ็ตร้านสะดวกซื้อ เดี๋ยวเราจะมาแกะสี่กล่องที่เหลือกันนะคะ นอกจากไข่ขี้เกียจแล้วก็ยังมีสิ่งนี้ค่ะ ร้านโดนัทจิ๋วของ Sylvanian Family น่ารักมั่วๆอันนี้ฝ้ายได้มาเป็นของฝากนานแล้วเลยอยากจะเอามาแกะให้เพื่อนๆที่ชอบของจิ๋วหลิวดูกัน ก่อนที่เราจะไปแกะต่อเดี๋ยวฝ้ายจะให้ดูอันนี้ก่อนนะคะ มันก็คือเคาน์เตอร์ร้านที่คราวนั้นเรายังไม่ได้ต่อแต่อันนี้ฝ้ายไปต่อมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อุ้ยว้าวตายเรียวออกมามันก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นป้ายโฆษณา อันนี้ก็เหมือนกันที่เราตัดแล้วก็มาแปะเองนะคะ มีเจ้าไข่ขี้เกียจนั่งเฝ้าอยู่หน้าเตาไมโครเวฟ ตู้ใส่ของทอดของเรา ที่เมื่อกี้ล้มระเนระนาดไป ข้างในก็จะใส่ข้างอู้อะไรเนี่ยข้างในนะคะว้าวเราก็จะใส่ป้ายราคาเข้าไป มีราคา 100 เยนกับ 130 เยนนะคะ โคโรเกะราคา 130 เยนค่ะ โคโรเกะของเราโผล่หน้ามาสิฮัลโหลสวัสดี เจ้าไก่ทอด วางเข้าไปในตู้นะคะ แล้วก็อเมริกันฮอทดอกราคา 100 เยน แล้วก็เอามาตั้งที่เคาน์เตอร์ นี่ค่ะซอส อันนี้เราไปประกอบมาเรียบร้อยแล้วกุเดะกัมกับข้าวแกงกะหรี่ เราก็วางไว้ก่อนนะคะซาลาเปา ปึ๊บ แล้วก็ ไอศครีมแบบกล่องค่ะ ก็ใส่ไว้ในตู้เลย ครั้งที่แล้วก็มีประมาณนี้นะคะ มาแกะต่อกันเลยค่ะ Pork cutlet on rice เป็นเหมือนกับข้าวหมูทอดแล้วก็มีไข่นอนห่มไข่ขาวอยู่ข้างบนนะคะ มาพร้อมกับชากุเดะแล้วอันนี้คืออะไร ซุปไข่ค่ะ หนังสือพิมพ์ มาดูของจริงกันดีกว่า รอบนี้เรามีกรรไกรนะคะ รึบมาดูมาดูมาดู โอ้ ข้างล่างเป็นข้าวนะคะ โปะด้วยไข่ แล้วก็มีหมูทอด โปะด้วยก้อนไข่แดงอีกหนึ่งค่ะ นอนตุมุอยู่ตรงนี้อ่ะให้ดูก้น จุดขายของนางคือก้นอันอวบอิ่ม เราก็เอาข้าวใส่ลงไปในจาน ตามด้วย อุ้ย ตามด้วยไข่ขาวค่ะ ห่มนางลงไป แล้วก็อะไรอีก แล้วก็มีสติกเกอร์เอาไว้ให้เราติดลงไปบนฝานะคะ ปิดฝาไว้ มาพร้อมกับช้อนจิ๋วนะคะ เป็นช้อนแบบกึ่งส้อม โอ้และสิ่งนี้ก็คือซุปไข่ค่ะ ข้างในก็มาแบบซองนะคะสำหรับฉีกแล้วก็เทน้ำลงไป สุดท้ายสำหรับเซตนี้คือชากุเดะชาเขียวหรือชาไข่เนี่ย มีหนังสือพิมพ์มาด้วยข่าวคราวต่างๆนะคะ เขียนมาเป็นเรื่องเป็นราว แล้วนี้อะไรเนี่ยอาชญากรรมเหรอคาดตาเชียเสื้อยืดกุเดทามะนะคะอยากได้อะด้านหลัง อันนี้เป็นขนมที่เขาจะมีมาให้ทุกกล่องเลยนะคะฝ้ายลองชิมแล้วรสมันจะเป็นหวานๆซ่าๆนิดๆมาที่กล่องต่อไปกันเลย เราได้เซตอะไรเบนโตะค่ะอุ้ยน่ากินมากเป็นเซตเบนโตะมีไข่ม้วนมีแซลมอนมาดูกันเลย กล่องเบนโตะค่ะ มาพร้อมกับสติกเกอร์สำหรับร้านสะดวกซื้ออีกแล้วติดเลยดีกว่าฟึบมาจัดข้าวกล่องเบนโตะกันค่ะใส่ข้าวลงไปตามด้วยไข่ม้วนโอ้ไข่อย่าดิ้นไข่ม้วน2ชิ้นโคโรเกะหรือเปล่ามีผักด้วยแซลมอนค่ะแล้วก็มีตะเกียบจิ๋วมีไข่ต้มมาด้วยน่ารักมากเลยไข่ต้มก็อยู่ในกล่องกาแฟดำค่ะเป็นกาแฟกระป๋องและที่เขาให้มาก็คือนิตยสารแจกฟรีกูเดกูเดเพเปอร์นี่เลยน่ารักเชียวราคา0 เยนนะคะสำหรับใครหยิบไปอ่านก็ได้ ข้างในก็ทำน่าอ่านมากเลยอะกล่องต่อไปอ๋อเพิ่งจะเห็นว่าเขามีที่แกะให้ตรงนี้แหกมาแล้ว6กล่องค่ะโอเคเดี๋ยวรอบนี้เราจะแกะตามรอยปรุนี้นะคะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเละเหมือนเดิม และเซตนี้ก็คือสลัด and แซนด์วิชมีนิตยสารมาให้อีกแล้วนะคะแล้วก็กล่องอะไรทามาโกะคุกกี้เป็นกล่องคุกกี้ไข่นะคะเหมือนทาร์ตไข่เลยอะตึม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 กล่องสลัดเราก็จะเอาสลัดใส่ลงไปเลยนะคะข้างล่างเป็นเหมือนก้อนบะหมี่เลยอะมีผักมีไก่ข้างบนใส่ลงไปตามด้วยไข่ค่ะไข่ดาวแล้วก็ปิดฝามีช้อนมาให้เหมือนเดิม lemon tea เอาไว้กินกับสลัดอุ๊ยมีรูปแพนเค้กด้วยแล้วก็แซนด์วิชค่ะน่าจะเป็นไข่แฮมผักแต่ฝ้ายไปประกอบอันนี้แป๊บหนึ่งมาแล้วค่ะกับนิตยสารสีชมพูฟรุ้งฟริ้งขายเสื้อยืดกูเดทีแล้วก็กล่องทามาโกะคุกกี้นะคะปิดไว้ นี่เลยสุดท้ายแล้วกล่องที่8มันก็คือเซตซูชิกับเค้กมาด้วยกันเฉยเลยอันนี้ก็เป็นนิตยสารอีกเช่นกันครอบครัวกุเดทามามีคุณปู่คุณย่าหรือคุณพ่อคุณแม่ลูกชายลูกสาวแล้วก็ baby อีกหนึ่งนะคะ เราจะต้องมาจัดเซตซูชิแบบนี้นี่ค่ะกล่องใส่ซูชิแล้วเราก็จะต้องมาติดสติกเกอร์เหมือนเดิมนะคะ ไข่แล้วก็ไข่แล้วก็ซูชิไข่แล้วก็ซูชิไข่อีกอันเรียบร้อยค่ะแล้วก็เป็นเค้กนะคะน่าจะเป็นสตรอเบอรี่ shortcake อุ้ยน่ากินมากโอ้นี่ไง shortcake หน้าไข่วางลงไปแล้วก็ปิดเอาไว้มีส้อมจิ๋วเครื่องดื่มสำหรับเซตนี้นะคะเหมือนเบียร์เลยอะแล้วก็นิตยสาร นี่ก็คือทั้งหมดที่มีอยู่ในเซตนี้นะคะ มาถึงช่วงพิเศษกัน เราจะมาเปิดกล่องร้านโดนัทจิ๋วของครอบครัว Sylvanian Family ค่ะ นี่เป็นของที่เราจะได้นะคะ มาพร้อมกับแม่หมีหนึ่งตัวเป็นเจ้าของร้านโดนัท โอ้ แกะเจ้าของร้านออกมาก่อนแล้วกันค่ะ โอ้เขามีอันนี้มาให้ด้วย เดี๋ยวเราลองแกะดูนะคะว่ามันคืออะไร เป็นกล่องโดนัทค่ะ แล้วก็ที่รองโดนัท ส่วนอันนี้นั้น โอ้โห มาเป็นแผนที่เลยไหมเนี่ย อ๋อ มันก็คือแบบต่างๆที่มีไว้ให้สะสมนะคะ candy card เยอะมากๆ เดี๋ยวเรามาแกะตัวที่เป็นเฟอร์นิเจอร์กันค่ะ โต๊ะ แล้วก็ที่วางโดนัทแหกค่ะ แล้วอะไรอะ นี่เลย แกะเจ้าของร้านออกมาก่อน ฮัลโหล โอ้แม่หมี เอาแขนลงได้ไหม อุ้ยลงได้ด้วย แม่หมีใส่ชุดมาพร้อมขายโดนัทเลยนะคะ ชุดเขามีรูให้หางออกด้วยเนอะ โป๊ะ อ่ะแม่หมียืนรอก่อน เดี๋ยวเรามาจัดร้านโดนัทกัน อุ้ยหล่นดีๆเนาะ กาน้ำชาค่ะ อู้เอาไว้ดื่มกับโดนัทแล้วก็แก้ว สีสันหวานแหววมากอ่ะแก้ว2ใบ ต่อไปถาดขยับขยับถาดนี้เราเอาไว้วางนี่เลยค่ะ ที่คีบโดนัทคีบได้จริงนะเนี่ยอ่ะวางลงไปค่ะ แล้วก็จานค่ะสำหรับลูกค้าที่อยากจะนั่งกินที่ร้านนะคะ วางลงไป ครบแล้วสำหรับโต๊ะนี้ ต่อไปเราก็จะมาจัดโดนัทใส่ชั้นวางนะคะ นี่เลยอันแรกวางลงไป อันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตหรือไม่ก็กาแฟ คัพเค้กหน้าหมีฮึบ เรียงกันสิ อันนี้ อุ๊เหมือนชูโรสค่ะ วางไว้ตรงนี้ โดนัทสตรอเบอรี่นะคะ ข้างหลัง เหมือนน่ะ อันนี้เป็นแบบโรยไอซิ่ง สุดท้ายแล้ว ช็อกโกแลต อ้าว ลืมค่ะ ลืมวางถาดรองโดนัทก่อน เอานะคะ แกะถาดรองค่ะ นี่เป็นถาดรองสีเขียวลายตารางนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะต้องเรียงใหม่แป๊บหนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ร้านโดนัทแม่หมีของเราอุ๊ยืนนิ่งๆ ยื่นมือมาข้างหน้าก็ได้เพื่อการทรงตัว นะไปปูถาดรองโดนัทมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พับกล่องไว้ให้สำหรับลูกค้าที่อยากจะซื้อกลับบ้านนะคะ กล่องดูไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ เพราะว่าประกอบไม่เป็นค่ะ เอากล่องวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวฝ้ายจะมาทดสอบช้อปปิ้งโดนัทจากร้านแม่หมีกันดีกว่า เอาที่คีบเราจะใส่จานนี้กินอะไรดี นี่นะคะ คีบได้ไหมเนี่ย คีบยากนิดนึงค่ะ โอ้คีบขึ้นมา นี่ค่ะ กับเครื่องดื่มวางไว้เทนะคะอุ้ยน่ารักจุ่มเอามารวมกันค่ะ น่าจะไปกันได้อยู่นะ ถ้าไฟได้ของจิ๋วเซตใหม่มาอีกเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้ฝ้ายจะมาทำตามที่เพื่อนๆขอมาว่าอยากให้ทำอาหารหรือขนมตามอนิเมะก็เลยไปเลือกมาจากเรื่อง โชกุเงกิโนะโซมะ
すげえ、どんどん出来上がってく。超早え。かっけー。
และเมนูนั้นก็คือ